Soy Thion Country Club Road is open every day of the week from 7:30 a.m. to 9 p.m. and promises you an authentic American diner experience. Your favorite American meals are now complemented by awesome new Tex Mex choices as well. So whether it's breakfast, lunch, or dinner, the Route 66 menu will make your mouth water. Also Shebab, chicken a roast or even a pizza for over 60 years Weber's award-winning barbecues have been designed for a lifetime of good times and healthy home grilling on your balcony or at the poolside Weber has a barbecue just right for you an amazing range of genuine Weber barbecues and accessories on display at the new Heffalators Teaching Thai, English or even German, the iPasser team can have you speaking clearly and properly within a short period of time. Low, low lesson fees, deals on lesson packages and the promise of a great teacher. So, would you prefer to learn to write or speak? Are you a beginner, intermediate or expert? You choose. And then visit ipasalanguagecenter.com. Or will find the link on our website, alwayspataya.com the I language centre offering professional online learning for children and adults at easily affordable rates lunar italian isn't your average hotel restaurant far from it in fact lunar italian is a restaurant within an hotel italian at easily affordable prices, with genuine traditional italian cuisine all originating from italy's mediterranean coastal areas lunar italian the rooftop of the Bayfair Hotel in Jiangtian enjoys amazing panoramic views and is open from 3 until 11 daily. And with the promise of a 15% discount for all who mention Fabulous 103. To see what makes Lunar Italian different, visit their brand new website, lunaritalian.com. That's lunaritalian.com. จกักรยานเยอะมาก The BBC World Service with me, Stephen Sacker, and you're listening to an interview recorded on Monday, the 27th of November, the Israel pass war is sort of limbo, Israeli defense forces' ferocious offensive so, <i'm> <heels still> เตรียมอาหารมาให้ลูกๆเลยนะทุกคนมีลูกๆหมาเช่นัดนนะคะแช่ก็เตรียมเป้นะเตรียมอาหารเลยนะใช่ขานี่มีข้าวนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรนิดหน่อยแล้วก็เราจะไปอาหารดิฉันจะหกไหมโอเคไปกันเลยไปกันเลยค่ะจากกระยานของเราพร้อมแล้ว Okay. Oh, hey, โอเคโอ้ยแดดแดด <มา S 1> แร<ด>งไปกันเลยด้ยานหน้านะคะวันนี้ไปกันค่ะทุกคนโอ้โ oh หรู้สึกเจ็บก้นมากไปกันเลยบววยัวย สวัสดีคะ่ะคือมอร์นิ่งคือชนมอร์กันตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมาประชันค่ะที่ฉันอยู่ด้านหน้าของอ่างนะคะเืนนี่โซ so ่จะพาไปสัรนเขื่อนั้งทุกคนโซ so ่ไปกันเลยค่ะว้าวว้าไปลุมลุ้มลุมลุ้ม ว้าวโอ้ยโอ้บรรยากาศดีตรงนี้แล้วค่ะดิฉันจะพาป,าป่านตรงนี้แล้วก็บนกลับมาเอาอาหารไปให้ลูกๆนะคะทุกคนว้าวบรรยากาศว้าวสด,ดชื่น <c oughs> เดี๋ยวจะกลับต้องให้ดูนะคะทุกคน จักรยานที ar, น่ฉันไม่ค่อยดีนะที่ันต้องระวังมากๆเลยค่ะโอ้ในไงลูกๆก็มีตรงนี้ค่ะนู่นโอ้เยอะมากหนึ่งสองสามสี่โอ้โฮสุนัขเยอะลูกๆูกก็มีอะไรคะคุณเห็นไหมโอ้ลงไปเดินได้ม <c ough> ั yes. um seul, ้ยนี่นะคะว้าวสวยงามมาก ฉันขอกรับอ,อู้นี่ไงมีหมาทุกคนเยอะเลยมหมายเยอะเลยทุกคนมีหมายเยอะเลยว้าบรรยากาศตอนเช้าสดชื่นมากเลยขอเก็บบรรยากาศก่อนนะคะอ้หมายเยอะมาก <c oughs> อ่าเก็บน้ำค่ะตนนัวนี้บรรยากาศดีมากทุกคน สดชื่นมากค่ะทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะเพื่อนนุน่นฝ้าราดของดิฉันอู้นุ่นไงหลายตัวเลยทีเดียวตรงนี้แต่ดิฉันจะเอาไปให้ลูกๆตรงนู้นนะคะทุกคนไปกันต่อค่ะอุยสดอ ไปกันเลยทุกคนโน่นค่ะว้าวบรรยากาศดีมากทุกคนค่ะกันค่ะเราจะเข้าไปในสันเขื่อนหรือว่าสันขอบอ่างนี่นะทุกคนูลุเยอะชันจะรลอดนะโอเค เซอร์ว้าวสดชื่นฮู้สดชื่นค่ะวันนี้เอ่อมีเพื่อน่านจักรยานเยอะมากเลยค่ะดาลังฮ,ฮู้สดชื่นสวัสดีค่ะ ทุกคนเมื่อวานเราอยู่ฝั่งนู้นนะนู้นนะคะวันนี้เราอยู่ฝั่งนี้เดวดิชันก็จะวนกลับแล้วก็เอาอาหารไปให้สนัขนะคะทุกคนไปแล้วค่ะตามไปค่ะตามไปวายอมาประชันสิสต้าเซียเอเอ็นมาประชันค่ะด้านนี้เป็นเป็นเหวนะ ทุกคนนี่เห็นไหมด้านนี้ลึกลงไปเป็นป่าแบบนี้ค่ะป่าเห็ดเนี่ทุกคนเห็นไหมคะใครจะมาเก็บเห็ดมาทั้งนี้ว้าวูวู้ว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 ว เด็กๆนะทุกคนสี่ตัวเมื่อวานเนี้ยนะโอ้โหดีฉันคิดถึงเขาเลยเขาน่ารักมากดีฉันเลยเอาข้าวมาให้เขาน้าวันนี้สวัสดีค่ะสดชื่นเฟ,ฟชลูฟจัก,กรยานของเราโอเคไปกันค่ะอ้ทางนั้นมีนก นกค่ะโบรรยากาศฝั่งโน้นมีภูเขาเห็นไหมคะบรรยากาศสวยงามมากเลยโอเคเราจะไปให้สุดนี้แล้วก็กลับมานะคะทุกคนสุดเลยนะนะคะทุกคนเห็นไหม โอ้ลุมเออด้านหลังโ,โ,โอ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 ้มีคนหาปลาแล้วนุน่นทุกคนเห็นไหมมีชาวบ้านหาปลาแล้ว เช้าๆมารับอากาศบริสุทธิ์ค่ะลมพัดเย็นสบายมากด้านล่างอู๋ลึกลงไป that is deep, นะคะทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะคะลึกลงไปมีถนนแล้วก็เป็นป่าเห็ดนะน่ะทุกคนเห็นไหมป่าเห็ดนะคะตรงนน้นเหรออูว้าแขนดิชันข้างนี้ โอเคค่ะ okay. ทุกคนเดี๋ยวขอเพาส์เปลี่ยนแขนก่อนนะอู้อู้เยยบกลับไปกลับมาได้เหงื่อเลยโอเคไปต่อค่ะโอ้โหฉันจะรอดไม้ลอดจะท้าไปเรื่อยๆ <laughs> เราไม่ต้องกลัวรถยน์หรืออะไรมาเฉี่ยวเราอยู่ตรงนี้นะเราก็ปัดไปเรื่อยๆนะคะมีจักรยานมีคนเดิน มีมอเตอร์ไซค์บ้างนิดหน่อยโอเคก็ไม่อันตรายนะทุกคนแต่ในสวนสุขภาพฝั่งนูน้นห้ามเข้านะคะห้ามรถห้ามรถ,มรถยนูมอเตอร์ไซค์อะไรเข้านะเดินแล้วก็ปั่นอย่างเดียวนะทุกคนโอ้สดช่นเหนื่อยด้วยโอ้โหทุกคนเห็นไหมมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วยนะโอ้ยมีก็บิงมาอ๋อก็บิงมาอย มาค่อยวิ่งมาแล้วนุ่นนี่นุด้านลังด้านลังเห็นไหมคะปลาลึกลงไป that is deep นะทุกคน deep นะคะลงไปลึกลงไปนู่นเป็นปลาเห็ดอู้ว่าวนักมวยมาวิ่งอู้ยเซ่ไฮมอร์ดิงไปละ ก็บ่าวเรออาอิ่งนะฮู้ฮูุ้กอนสดชื่นมากเลยดูเราไปให้สุดหาดเลยค่ะให้สดเลยให้สุดอ่างเลยค่ะแล้วเราก็บนกลับนะคะทุกคนฮู้ฮูทุกคนได้ดูวิวสวยๆอยูเสียงนกเสียงอะไรนะทุกคนนู่นนมีถนน มีที่ให้เข้าไปเก็บเห็ดเลยนะนู่นค่ะป้าเห็ดค่ะวัววัลอิสตาร์นี่เลยเอลเฟ์แอนอุ่นพินเซอ,อุน่นเที่ยลเลยทุกคนเห็นไหมฉันูมวดให้ดูนะคะวิตามินดีอุน่นเฟตเชรุป หนึงนะคะอีกประมาณสามกิโลนกไอบิเศษมันมอู้นิดหน่อยค่ะดูนไหมโอเคโอเคอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยค่ะโอู้ก้นเจ็บแล้ว ดิฉันว่าจะปั่นไปนี้คงจะไม่ถึงนะคะทุกคนห<ม>รือว่าดิฉันจะปั่นไปถึงเนี่ยอไกลอยู่นะนู่นนะวนไปนู่นนะคะคนละฝั่งนะทุกคนนะเขาอยู่คนละฝั่งนะคะเมื่อวานเราอยู่ฝั่งมู้นเลยอ่ะคนละฝั่งเลยอะค่ะถ้าเราปั่นไปเราจะถึงไหมเราปั่นไปเราจะถึงไหมคะ อยูฝั่งนู้นเลยเนี่ยฝั่งนู้นเลยค่ะตรงนี้อ้อมอีกไกลถ้าเราไปนี่เราอาจจะถึงแย่ฉันจะลองไปดูโอเค <c oughs> อเดี๋ยวกลับองให้เพื่อนได้ดูข้างหน้านะน <Yeah. Yeah. S 1> ี่นี่ขอจอดก่อนนะคะเพราเสอเอสมาอู้ตรงนี้มีมีหญ้าแบบไม้ด้วยนะทุกคนข้างล่างเนีนะ่ยไม่มีลมไปนะคะเคยไปแล้วอันตรายนะทุกคน ด้านล่างลึกแบบนั้นค่ะแล้วก็มีตรงนี้มีรอยไม้ด้วยเนาะนั่นเป็นป่าค่ะเพื่อน,นมีบางคนมาเก็บเห็ดด้วยนะนี่ที่ฉันเห็นในคลิปนะคะนี่ที่เรามานู่นะคะปากทางเข้ามานะค,คะจุดทักทายต้องมาแล้วเราก็ไปต่อนะคะทีฉันจะไปให้ถึงนะคะทุกคนไปที่มีเด็กๆสีตัวเมื่อวานนี้นะคะ อีกฝัง่งหนึ่งนี่จะไปถึงวันนี้ค่ะคีมีเพื่อนฝรั่งเยอะมากนะคะที่นี่เอาอยู่มีครอบครัวแล้วก็อาศัยอยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็มาเดินนะคะคนอ๋อมาทุกวันก็ต้องมีเพื่อน <laughs> ที่นี่แน่ๆเลยนะคะไปกันอีกนิดหน่อยหนึงนะะ่งค่ะเราจะถึงไหม อู้นี่เราออกถนนนี้ไปตรงนั้นก็ถ,ถึงนะคะเนี่ยทุกคนน่าจะใกล้ถึงแล้วนะโตแล้วเราก็ออกกลับมาทางเดิมใช่ใช่ค่ะใช่แล้วไปกันเลยกับบรรยากาศสดชื่นตอนเช้าตอนนี้แปดโมงแล้วนะเนี่ยทุกคนเจ็ดโมงกว่านะยังไม่แปดโมงนะคะแต่ว่าโููอากาศดีมากเลยลุ้มค่ะ บางคนก็เดินนะคะบางคนก็วิ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวไปถึงแล้วเราก็ย้อนกลับมานะคะน่าจะไม่ไกลนะคะที่มีอยู่ฝั่งนี้นะคะส่วนสุขภาพเนาะฝั่งน้นจะไกลหรอไปนี่น่าจะออกที่ไปก็จะถึงนะคะเั้นจะพาเพื่อนๆบนไปนะคะบนให้รอบไปเลยโอเคไหนๆก็วันนี้อากาศดีแล้วเนาะแล้วก็ไปให้สุดเลยเพราะว่าบางทีเราก็ขี้เกียจมานะคะ ช่วงนี้สือช้าออกมาแล้วอากาศบริสุทธิ์ช่วงปีใหม่นะคะทุกคนสุขภาพเราจะได้ดีแล้วเราก็จะแบบว่าจิตใจของเราจะได้เบิกบานโอเคอเคูออมาเจอผู้คนออกมาเจอธรรมชาตินะคะธรรมชาติที่ช่วยให้เราสุขภาพดีและก็ทำให้สุขภาพจิตด,ดีด้วยนะคะทุกคนวูไ ไม่ต้องรอว่าเรามีเพื่อนหรืออะไรหรือเปล่านะคะเรามาหาเพื่อนข้างหน้าทุกคนโอ้โหอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรนี่คือเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดแล้วนะคะโอ้ยออกท้างไหนละค่าที่นี้อู้ดิฉันไม่เคยมาฝั่งทุกคนดูตรงนี้สุดแล้วนะคะอู้มาถึงตรงนี้แล้วค่ะจุดเริ่มต้นแล้วนี่เห็นไหมอ้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้แล้ว เราจะออกไปได้ไหมคะคอยดูนะเราจะไปได้ไหมก็ปั่นไปทางไหนกันเลยค่ะดูก่อนสิคะน่าจะไปตรงถนนเลยนะคะทุกคนโอเคไปกันเลยไปกันเลยแล้วเราก็จะย้อนกลับมาทางเดิมนะคะขากลับแล้วก็จะปั่นปั่นยาวเลยทุกคนเราออกมาพ้นแล้วที่นี่มีทางด้วยเห็นไหมคะ มีทางแบบเป็นโอ้โหสดชื่นมากสดชื่นมากค่ะทางออกไปถนนใหญ่แล้วเราก็่ันไปตามทางที่นี่นะคะติดถนนเนาะนั่นไงมีคนกำลังมาด้วยค่ะทุกคนโอเคอโโอได้เงือได้สุขภาพสดชื่นเย้มืดเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มากเลย อ,อู้เนี่ยมีคนเดินอู้เนี่ยมีน้องหมายเยอะมากค่ะโอ้โหฉันจะรอดไหมล่ะคะฟาราดของดิฉ, oh, ฉันมันไมเวลโอิสซูไคล์โอ้ my god อีกแค่นิดเดียวฉันเลนมากเลยโอ้ oh my god โอ้ยโอ้ยเ yep ขึ้นเนินฮัลโหลอ,อ,อ้สู้สู้เราจะต้องไปให้ถึงขึ้นเนินน่ะมันต้องใช้จัก,กรยานมีเกียร์นะคะโอ้โหคนน่นเพื่อนจีขาอยู่เต็มถนนนะคะ ไายขอไฟให้ฉันขึ้นนดินมันไม่ต้องเดินนะคะแล้วต้องใช้แรงค่ะโอ้ก้นกับเข่าดิฉันเดิมไปแล้วนะทุกคนอ้เยี้ไม่โู้ยโยอ้ยโอ้ตรงนี้เนินสูงมากพี่น้องป้องไปดิฉันจะไปถึงไหมคะอันนี้ทางเข้านะทุกคนเห็นทางออกแล้ว ฉันเห็นทางออกแล้วคะ่ะเห็นทางออกแล้วคะ่ะมาใรวมากๆมาป่านด้วยกันนะคะอู้บรรยากาศดีอู้อู้ย้บรรยากาศดีงามพระรามแปดมีท่านตาท่านยายอยู่นี่สาธุคะ่ะ สาธุค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะมีสามคนตายายอยู่นี่นะคะทุกคนสวัสดีก่อนนะคะมาปั่นขอให้ลูกรอ, <c oughs> อดลูกรอดหลุมทุกหลุมเลยค่ะเจอหลุมทุกหลุมเลยค่ะคุณผู้ชมคะถนนตรงไหนคะเนี่ยยเขาให้เราไปตรงนี้หรือเปล่าคะตรงนี้มีถนนนะทุกคน เราจะไปทางไหนคะไหนล่ะคะถนนคะให้ลูกช้างไปทางไหนคะทำไมเจอถนนใหญ่ทางออกล่ะคะทีนี้ออ้โหเย่โอ้อเย่น่าจะไปไม่ได้แล้วนะคะทุกคนน่าจะสิ้นสุดที่นี่นะคะนี่นะคะทุกคนสิ้นสุดทางเข้าและออกอู้นี่ไงมีถนน,นป้ายโอเคพิคาะ โอเคนี่ไงคะนี่ถนนให้เราไปนะว้าวออกมาแล้วโอ้ยเท่าเซอรเอชแมนโอ้โหทุกคนเราจะไปตามทางนี้นะเราจะรอดไหมเราดูสถานการณ์ก่อนนะคะโอ้โหไปนี้ลงเนินไปน,นู่นโอ้โหที่ฉันจะไปรอดไหมสถานการณ์ คงจะไปไม่รอดนะคะฉันขอกลับไปฝั่งนี้แล้วก็ขับรถโยนต์ไปแล้วก็ไปเจอเด็กๆที่เรานัดมื่อวานโอเคโอ้บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ประเมินสถานการณ์แล้วไม่รอดนะไกลมากทุกคนคะ่ะ